อัปเดตครับมาดูวันนี้ครับ วันที่2กรกฎาคม68ครับ2เข้าสู่ วงแหวนรอบเมืองโคราชบ้านเองครับ อันนี้ก็เป็นงวงช้าง ถนนไขว่ไปไขว่มาขึ้นลงฝั่งนู้น ถ้าแล้วก็คงจะแล้วหมดครับ นี่ครับ นู่นก็มองทางขวามือเริ่มเขาเรียกต่อ นู่นน่ะฝั่งขวามือเขาเรียกต่อ อะไรต่อยื่นไปทำสร้างฐานเนาะแล้วก็เทปูนอะไรเงี้ยบ้านผมเองก็เทปูนใช้ปูนนกเดี๋ยวมั้ง คอนกรีตผสมเสร็จ เป็นความรู้นะครับนี่เป็นปูนแดงๆนกแดงๆนะครับ ครับโอเคครับ ใช้ปูนนก ปูนนกแดง จากบริษัทอะไรก็ช่างมันนะครับแต่ว่าให้เป็นความรู้ว่าถ้าความมั่นคงต้องใช้ ปูนนกเนาะ ก็ ผมก็ไม่รู้ <laughs> ทำไมเขาใช้ปูนนก แดงๆนกอินทรีเนาะอินทรีครับจากบริษัทอะไรก็ไม่รู้ โอเคครับต่อสะพานครับวันเมื่อคืนผมมาประมาณวันที่1กรกฎาคม68เย็นๆเห็นอยู่ วันนี้วันที่2กรกฎาคม68ครับ อำเภอโนนสูงโคราชบ้านเองครับ